การพบควีนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญในแง่ของพระราชินีอลิซาเบธที่ 2ก็เป็นพระราชินีภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญในประเทศประชาธิปไตย ที่ในมุมเนี้ย ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในหลาย ๆ เรื่องนะครับฉะนั้น ซีนที่ตัวเองไปอบรมเรื่อง Freedom of Religion and Belief ที่ Cumberland Lodge ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใกล้กับโบสถ์ส่วนพระองค์ของควีนนะครับแล้ววันที่เราไปอ่ะ เราได้ข่าวแว่วๆว่า ควีนอาจจะมาในที่สุดเราเกือบไม่ได้เจอ เพราะว่าเวลาตอนที่กำหนดนัดไปอ่ะปรากฏว่ามีบางคนที่แบบมัวแต่ถ่ายเซลฟี่มัวแต่ถ่ายรูปนะที่เขาบอกเวลาเวลาว่าเวลามันค่อนข้างจำกัดจำเขียนแล้วพอไปถึงอ่ะประตูที่จะเข้าไป ในโบสถ์ส่วนพระองค์นั้นนะก็ปิดแล้วเขาก็ไม่ให้เข้า เพราะว่ามันเลยเวลาตามที่กำหนดไว้ ในขณะที่เรากำลังเดินเดินกลับออกมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ Security ที่ดูแลตรงนั้นเนี่ย ก็ เรียกพวกเรากลับมาที่เราเดินออกไปหลายประมาณ 6 7 9แล้วกำลังจะกลับกัน เพราะว่า แห้วแล้วอารมณ์ประมาณนั้นศัพท์โบราณเล็กน้อย เขาก็เรียกกลับมา แล้วก็บอกว่า ควีนรับทราบว่าพวกเรามาถึงแล้วเราจะไม่ได้เข้าก็เลย มีรับสั่งให้พวกเราเข้าไป แล้วพอเข้าไปเราก็ไม่ได้เห็นหรอก เพราะว่ามันจะมีบังตาอยู่นะฮอนไม่มีใครเห็นควีนในโบสถ์ แต่พอออกมาแล้วในขณะที่เรากำลังเดินกลับตอนนั้นเนี่ย ในโครงการมีนักศึกษาทุน chevening กับ Commonwealth อยู่ด้วยกันทั้งสองกลุ่ม แล้วพระองค์ก็เสด็จเราได้ยินเสียงมีคนบอกว่าเนี่ยควีนกำลังเสด็จกลับ ก็ยืนเข้าแถว เหมือนรอส่งเสด็จอารมณ์ประมาณนั้น โดยไม่ได้แบบเป็นอารมณ์จริงจังเหมือนกับ ที่เราเห็นในเมืองไทยนะครับก็คือเหมือนกับรู้ว่าท่านกำลังจะเสด็จกลับ แล้วรู้ว่า เจ้าชายฟิลิปท่าน ขับรถเอง แล้วบางทีควีนก็ขับรถเอง ยิ่งเข้ามาใกล้เท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นว่าพระองค์อ่ะมีออร่ามากขึ้นเท่านั้น อยู่ดีๆก็แบบ our eyes met หมายถึงว่าในที่สุดในขณะที่กำลังมองกันอยู่อะ สายตาก็มาสบกันพอดี แล้วพระองค์ก็ เข้ามาใกล้พอแล้วก็ตรัสทักว่า มาจากประเทศอะไร มาจากที่ไหน อาตมาก็ ถวายพระพร พระราชินีบอกว่ามาจากเมืองไทย แล้วบังเอิญคุณพ่อที่เป็นหัวหน้าอนุศาสนาจารย์ประจำโบสถ์ส่วนพระองค์นั้นเนี่ยก็เห็นป้ายชื่ออาตมาที่เขียนว่าชื่ออะไรแล้วก็มาจากมหาวิทยาลัยไหนก็เลยบอกว่ามาจากลีดคุณพ่อท่านพูดแบบนั้นอาตมาก็เลยบอกว่าเนี่ยมาเรียนเพื่อเอาความรู้ไปช่วย สร้างสันติภาพให้มากขึ้นบนโลกใบนี้ ก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญอันหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่มีความรู้สึกว่า ใช้คำว่าอะไรดีอะ เอาเข้าจริงมันเป็นการสื่อสารในมุมที่อยากให้คนเห็นภาพหรือเห็นเรื่อง จริงๆแล้วอ่ะอาตมาไม่ได้อยากแชร์เรื่องตัวเองหรือไม่ได้อยากแชร์เรื่องของควีนแต่อย่างใดแต่อาตมาอยากจะแชร์ว่า ทุกคนเนี่ยเป็นควีนหรือเป็นคิงของใครบางคนเสมอถ้าเกิดช่วยทำอะไรให้ใครได้ความฝันของเขาเป็นจริงได้ ก็ทำเถอะ ถ้าทำได้